การสวดนี้ได้ประโยชน์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเพราะผู้ได้รับประโยชน์และผู้สวดนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่เพราะผู้สวดนี้อยู่ที่ใจ ใจสวดได้ที่ไหนสวดได้ทุกที่สวดตรงไหนก็จะได้ผลตรงนั้นได้บุญตรงนั้นทันที งั้นสวดได้เราไม่ต้องรอสวดตอนข้ามคืนอย่างเดียวสวดมันทั้งวันได้ยิ่งดี หรือสวดมันทุกคืนได้ยิ่งดี อย่ามาสวดเฉพาะปีละครั้ง เพราะเหมือนกับรับประทานอาหารปีละครั้ง มันจะทำให้เรา หิวโหยหิวโซอยู่ตลอดเวลา การที่ใจเรามีความอยากตลอดเวลาก็เพราะว่าใจเราไม่มีบุญไม่มีความสงบนั่นเอง ถ้าเราสวดมนต์ทุกคืนทุกวันนี้รับรองได้ว่าความหิวโหยความอยากได้สิ่งต่างๆมันจะเบาลงไปจะน้อยลงไปมาก จะทำให้เราอยู่อย่างมีความสุขโดยที่ไม่ต้องมีอะไร